มาจากการกลายพันธุ์จากเมล็ดกลายพันธุ์นะครับ อันนี้นะ น่าจะเข้าปีที่แปดที่เก้าแล้วครับ แต่ว่าลุงก็ไปโดนมันเพื่อนมันหงำอยู่นานเนี่ยแล้วมันร่อนดี ตัวนี้เป็นตัว ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่กับไผ่เลี้ยงลำ แต่เลี้ยงลำอันนี้เราเรียกว่าเลี้ยงลำ candy หรือเรียกสั้นๆว่าไผ่ candy ไผ่ลูกกวาดนะสีลูกกวาดมันเป็นไผ่เลี้ยงลำนะครับนี่ดูดิ หน่อสีทองนะครับอันนี้ก็ย้ายไปย้ายมาจากกบินบุรีเนี่ยมันไปได้มาจาก การที่มันกลายพันธุ์มาแล้วดูนี้เป็นกำมะหยี่นะมาจากการกลายพันธุ์จากเมล็ดกลายพันธุ์นะครับอันนี้นะน่าจะเข้าปีที่แปดที่เก้าแล้วครับแต่ว่าลุงก็ไปโดนมันเพื่อนมันหงำอยู่นานเนี่ยแล้วมันร่อนดี ตัวนี้เป็นตัวที่จะมาจากเมล็ดแล้วแล้วเป็นของลุงเอง อันนี้กล้าการันตีเลยนะโคลนนี้เป็นของลุงเองแต่โคลนนี้มีรุ่นเก่าก็มี เห็นเขาขายกันมาสองร้อยสามร้อยบางคนก็ขุดทิ้งก็มีนะรุ่นเก่านะไม่ต้องบอกเป็นใครนะเดี๋ยวจะกลายเป็นไม่ดีแต่ลุงเห็นเขาขุดทิ้งก็มีแต่ของลุงเนี่ยมันเริ่มชีวิตใหม่ก็ก็ยังไม่ค่อยมีเยอะเหมือนกันเพราะว่ากำลังเร่งจำนวนมันอยู่อันนี้ตอนง่ายครับ กำลังเร่งจำนวนจะตอนมันอยู่นะครับอ่าอันนี้ก็กอนี้มาปลูกไว้ที่ ใกล้ๆเขื่อนขุนด่านนะครับเป็นนครนายกดูนี่สีคุณมาดูนี่ สีชมพูนี่นี่มาดูมุมนี้จ้ะคุณต้องมาดูมุมนิ้วชี้แล้วมันสลับไปสลับมาบางคนเขาเรียกหยินหยางใช่ปะนี่เหลืองอันนี้เขียวอันนี้เหลืองแล้วเขียวไล่ไปเรื่อยนี่ลุงลุงตัดยอดแล้วนี่เห็นไหมครับนี่ตัดยอดไปแล้วจะตอนกิ่ง นี่คือไผ่เลี้ยงลำ candy หรือเราเรียกสั้นๆแล้วกันว่าไผ่ candy ครับเป็นตัวประดับ และใช้ลำได้ด้วยนะครับกินหน่อมันได้อยู่แล้วนะอันนี้สามเด้งเลยสวยครับ โอ้โหลุงชอบที่มันเป็นกำมะหยี่ที่โคนเนี่ยสวยมากโคลนนี้นะ เออยังไม่ค่อยมีปริมาณเท่าไหร่แต่ก่อนก็ขายเวอร์กันไปถ้าเกิดขายสักสองร้อยสามร้อยห้าร้อยนะโอ้โหป่านนี้ระเบิดแล้วล่ะแต่มันไม่ค่อยมีของไงกำลังเร่งจำนวนอยู่นะครับอันนี้ให้รู้จักครับไผ่ candy ไผ่เลี้ยงลำ candy Nanaaphan เนี่ยของสวนลุงเลยครับขอบพระคุณในการติดตามครับ ลูกมีหน่อด้วย นี่เวลาสีจัดแจ๊ดเลยเนี่ยนะต้องหน้าหนาวแล้วก็โดนแดดโอ้โหของลุงนี้ไม่รู้จะภาพเก่ายังเหลือไหมมันจะออกชมพูเลยออกแดงๆชมพูเลย หน้าหนาวนะแล้วก็โดนแดดแดดเนี่ยเห็นไหม นั่นแหละมันจะสวยมากครับ อ่าลองดู แล้วลำนี้มันก็จะใหญ่นะอันนี้มันยังเล็กอยู่นะแต่เดี๋ยวมันลำจะใหญ่ ก็สวยงามครับ เป็นตัวประดับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ